ค่ะคุณแม่ค่ะ ลูกสาวเอาขนมมาฝาก
ไผล่ะ
ข่อยนี่แหล้ว กินได้บ่ มา มานั่ง เอา ปบ คือได้กางมุ้งแม่
กาง
สินอนจังได๋ บ่ทันได้ค่ำอยู่ค่ะคุณแม่ค่ะ สินอนจังได๋ โอ้ย เอาไปไว้ฮ้านพระหมดค่ะ มานี่นะคะ ลูกสาวสิตัดให้ กินเบิ่งล่ะ แซ่บปะคะ มันเป็นจังได๋แม่
มันก็ เอากินเบิ่งเถอะ
<laughs> นี่เด้ มีบักหลายหนึ่ง กินแซ่บปะ มันละลายในปากเลยใช่ไหม เป็นจังได๋ เซาเจ็บแข้วแล้ว เอ้ย เซาเจ็บปากแล้วปะจ๊ะ เคี้ยวหมากได้ละติ <laughs> เขาเอากะต่าหมากไปเสี่ยงติ <laughs> บ่ได้เคี้ยวหมากจักมื้อ
มื้อเดียว
<laughs> เกือบเป็นลมตายติ
หาบ่อนใดก็บ่เห็น